Happy birthday Happy birthday Day to you
เออ
เออตบมือด้วยค่ะ
ตบมือค่ะเด็กๆตบมือค่ะ เออ
ยิ้มสวยๆหน่อยกอย่ายิ้มสวย
ยิ้มยิ้ม
สวยๆค่ะ ยิ้มสิ
ยิ้มค่ะลูก
เพลงยาวไปไหม
ๆเพลงยาวและอันเดี๋ยวจะให้เป่าแล้วนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday
อ่ะอธิษฐานกัน
อ่า
กอย่าอธิษฐานค่ะ
ลูก
อธิษฐานก่อน
เออเร็วเร็วเร็ว
เป่าแล้ว
เย
เย้อิงดาวตบ้มือให้เพื่อนด้วยค่ะ
อ่า
อ๋อค่ะ
เอาสิน่าจะ
ขอให้หนูมีสุขภาพที่แข็งแรงนะลูกนะ เป็นเด็กดีของพ่อแม่แล้วก็ของทุกๆคนนะลูกนะ
อ่า
ก็ให้ลูกนะครับ เป็นเด็กดีของพ่อแม่แล้วก็แข็งแรงนะครับ
อ่าแข็งแรงด้วยนะลูกนะ
ฟังคุณครูนะครับด้วยนะ อย่าดื้อนะ โอเคนะ
จ้
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
า
ค่ะ
ครูเยาขอให้กอย่าเป็นเด็กดีเด็กน่ารักแบบนี้ของทุกๆคนด้วยนะคะเชื่อฟังและตั้งใจเรียนเหมือนทุกๆวันที่ทำนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
อืมฝากฝากนะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าอิงดาวอวยพรให้กอย่าหน่อยเร็ว
ขอให้กอย่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
อืม
มีความสุขมากๆ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่
นะคะ
เป็นดีด้วยนะ
นะคะ
ค่ะหันหน้าเค้กอย่างนี้ไหมคะจะได้ถ่ายรูปสวยๆอ่ะยืนข้างๆกัน
ค่ะ เราถ่ายรูปเนาะ อ่าข้างๆกันนะ
กอย่าไปอยู่ฝั่งโน้นลูก
โอเคไหมลูก
อิงดาวมาอยู่ฝั่งนี้นะ
เออฝั่งนู้นก็ได้มาใกล้ๆ
เอ้ยอยู่ใกล้ๆกัน
โอเค
<laughs> ยิ้มหวานหน่อยเร็ว
อ่ะยิ้ม
บายบายหน่อยเร็ว
ยิ้มสวยๆมา โอเค เดี๋ยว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 ได้กินเดี๋ยวได้กินนะคะ
มากินจังเลย
เห็นไหม <laughs> มีกระดาษทิชชู่ไหมคะลูก
<laughs> มีค่ะมีค่ะเดี๋ยว
อ่ะใครจะเอาเอายังไงกระดาษทิชชู่มาหน่อยค่ะลูกเลอะหมดแล้ว อ่ะพ่อแจกเลยค่ะ
อ้าวอ้าว
อ่ะอิงดาวมานั่งนี่หรอกอิงดาว เอออิงดาวฝั่งนู้นก็ได้อิงดาวฝั่งนั้นหรอกเอากันตะมานี่เอากันตะมานี่
นี่
วางไว้ก่อนนะครับ ลงก่อนนะครับ คุณดาวลงก่อนนะครับ
นะคะ เหนื่อยแทน <laughs> คนเราแค่เสาร์อาทิตย์ก็ปวดหัวแย่แล้ว ครบยังคะ
โอเคครบยังน่าจะครบแล้วครับ
ครบแล้วเนาะ ของกอย่าล่ะ
เอาเอาชิ้นทีละชิ้น
ตอนนี้เก็บก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะไปย่ามานี่กินเป็นไหม
ไม่เหลือใช่ไหมคะกอย่า
เอา
<laughs>
อ่าทานกับคุณพ่อคุณแม่เลย
เลย
อ่า
นะให้คุณพ่อคุณแม่ป้อนเนาะกอย่าเนาะ
อ่ะป๊าป๊าป้อนเร็ว
อ่ะ
ป๊าป๊าป้อนหนูหน่อย
ป้อนนะ
ให้คุณพ่อคุณแม่ป้อนนะคะ
อืม
อืม
เอ้ยเก่งจังเลยขอบคุณค่ะคุณพ่อคุณแม่ด้วยขอบคุณค่ะคุณพ่อคุณแม
<laughs> ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อน
เอามาพี่บ้าง
่
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมีป้อนบ้างนะ
อ่า
อ่ะ
ครูเยาบอกว่าให้รอ
อ่ะเอาปากค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้เอ้ยเก่งจังเลยขอบคุณค่ะคุณแม
อืม ขอบคุณค่าก่อน เก่งม่ากค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เห็นไหมพ่อกับแม่รักนะเนี่ยทานด้วยกันเลยลูกอาเนี่ยขน
ยังไงต่อ โอเค
ม
อ่ะ ทานเลยค่ะ ไหน
ทานเลย
<laughs> เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเช็ดมือเดี๋ยวครูเยาเช็ดมือให้
อร่อยไหมคะอิงดาว อร่อยไหมคะ
เอา
อร่อยค่ะ
อ่ะนภัสทานเลยลูกนภัสทานเลย
กินเลยได้ขนมขนมได้ใช่ไหม
ได้
อ๋อไม่ได้นะเอาขนมพี่หอมไป
ทำเลย พี่นภาอยู่ไหนคะพี่นภา
พี่นภาอยู่นี่
พี่นภามานั่งนี่ลูกมา นภามานั่งนี่แล้ว
กำลังจะเอาเค้กใส่ปาก
มานภามานั่งกับครูหวังมาลูกมา อ๋อ กันตาไปนั่งข้างครูยาวนะครับไปลุกขึ้นไปกินกับพวกข้างครูยาวไปลูกไป
กันตามาฝั่งนี้ลูกมา
ทำสิทำเองสิ
นั่งนี่
คำเล็กๆลูก
ทำเล็กๆเอาเล็ก
อ่ะ
โอ้ยเก่งจังเลยอ้ำโอ้
โอเค อ้ำ
ย
<laughs>
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
ๆอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย ดีใจไหม
ดีใจ
ได้
ดีใจ
อยู่นู่นก็ไม่มีเพื่อนเพราะมาอยู่นี่หมด เพราะว่าตื่นเช้ามาใช่ไหม
ค่ะ
ก็ตื่นตั้งแต่ตีห้ากว่า <laughs> กลับไปก็มืดตื้อ
ไม่ได้เล่นกับใครเลย
<laughs>
ๆอ้ำเลยลูก อ้ำอ้ำ
เก่งมาก อืมปลาวานโอ้ปลาวานกินใหญ่เลย
ชอบไปเลย
<laughs> นี่ตัดหัวลูกตัดผมหรืออะไร
อ่ะนภาอ้ำให้ครูหวังดูหน่อยแล้ว อืม
เอาแค่ขนาดนี้เหรอ
อ้ำเลย อร่อยไหมคะน้องนภา
นี่ไงลูกแบบนี้
อืมค่ะ
นภาอร่อยไหมลูก
เออค่ะ
เหรอไหนอ้ำให้ครูหวังดูหน่อยสิคนเก่งของครูหวังนะ
อ่ะจับเลยลูกจับ
จับทานเลย อ้ำ
อืม
อ้
อืมเก่งมากเลยค่ะ อิงดาวอร่อยไหม
จริงๆเรากินน้อยน้อยใช่ไหม
ฮะ อร่อยไหมคะนภัสล่ะลองทานดูสิ
ำอ่ะเอาไหมลูกเอาไหม
อ๋อหนูจะกินขนมตัวนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวทานเค้กให้หมดก่อนนะคะแล้วค่อยทานขนมนะคะ <laughs>
<laughs> จะมีเสียง
อร่อยไหมกอย่ากอย่าอร่อยไหม อร่อยไหมตอบคุณหวังกันสิ
ตอบสิตอบตอบคุณครูก่อน
ตอบสิ
อร่อยไหมคะ อร่อย กอย่ารักคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ รักไหมคะ
รักไหม
เบามาก
<laughs> รักไหมคุณหวังไม่ได้ยินเสียงเลย อ้ำ
ดังๆสิ
รักคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ
ย่า
รักค่ะ อืมให้คุณแม่ป้อนไหมให้คุณแม่ป้อนเนาะ
เละหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพูดเขียน
อืมให้คุณแม่ป้อน
เดี๋ยว
อืม
เกรซทานขนมเค้กไหมลูกน้องเกรซ ทานไหมหม่ำหม่ำไหมคะอ๋อง่วงนอนนอนเลยลูก
ง่วงนอนง่วงนอน อืม
อืมอร่อยมากสิบเอ็ดโมงค่ะถึงจะได้เริ่มทาน
สิบเอ็ดโมงแล้วก็ ทานเสร็จแล้วก็หลับ
แต่ก็ไม่แน่อาจจะสิบเอ็ดโมงครึ่งคุณครูอาจจะป้อนอีกรอบหนึ่งใช่
แล้วแต่
อ่ะคุณครูยาวป้อน น้องกันตะ
ป้อนแล้วค่ะ
อ๋อ อันนี้เก็บตรงนี้
เอ้า
อ๋อให้คุณพ่อคุณแม่เลยทีนี้
เราได้
อ่ะคุณแม่ทานด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเด็กๆก็ได้นะ
เพราะเด็กๆเสร็จแล้วค่ะ
เอาเสร็จเลย
เสร็จแล้ว <laughs> คุณแม่ก็
อ่ะ
ป้าปะ
กินเลยหนูน่ะ
จะอิ่มไหม <laughs> กินสักหน่อย
อร่อยไหมกอย่า
น่าอร่อยไหมคะ
ยังไม่พูดอะไรเลยลูก
อร่อยไหมคะ
กินข้าวเก่ง
ทำไมไม่ดื้อเลยอ่ะวันนี้
ใช่ไหม
ไม่พูดอะไรเลยฮะกอย่าเขินเหรอ
ไม่พูดอะไรเลย
เขิน
เขินนะเนี่ย
ปกติเขาเขาคุยไหม
พูดค่ะ
แต่คุย
เล่นพูดคุยเล่น
<laughs> เนาะคุยเป็นคำเป็นอะไรบ้างไหม
อืม เป็นค่ะ
เพราะว่าเวลาเขาเรียกอะไรนะเวลาอยู่ตาม
เยาเยาดูเด็กด้วยลูก
อยู่ตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาเจอผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหมเขาก็จะไปตามภาษาเขาไม่รู้อะไรต่ออะไรเหมือนเขาอยากจะพูดแต่ว่า
อืม
คำเขายังไม่ออกไงก็เลย แต่ถ้าพูดอยู่กับเราก็เป็นเป็นภาษาอยู่
อืม เลย ใช่ค่ะเขานอนนานด้วย ใช่อยู่เนี่ย
บ้านทำไม
ทำไมอยู่บ้านก็ไม่ยอมอะไรเลย
จริงเหรอคะ
ไม่เอาอะไรเลยไม่เอาอะไรกับโอ้แบบเลี้ยงยากมาก
ให้นอนก็ไม่นอนไอ้ จะเล่นอย่างเดียว แล้วก็กิน
จริงเหรอกอย่า
กินข้าวก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอา
เขาก็ไม่สนอะไรก็ไม่เอา
อันนี้อยู่นี่เล่นเล่นเล่นกับเพื่อนหยอก
ติดเล่นอย่างเดียว
วิ่งไล่กันนี่เป็นที่หนึ่งเป็นหัวหน้าแก๊
ชอบ
กับอิงดาวเพราะอิงดาว
ไม่ชอบใช่ไหม
น้องน้องเก้าไม่ไม่อยู่หรือเปล่าครับ
สุดสองคนนี้ คะ
น้องเก้า
น้องก้าว
ใช่
ไปเข้าโรงเรียนแล้วค่ะเขาไปเขาถึงเข้าโรงเรียน
เอาไว้
อ๋อเท่าไหร่กี่กี่ขวบ
แล้วใช่ สี่ขวบกว่า
สี่
สี่ขวบกว่า
ก็อนุบาลแบบว่า
ใช่ กอย่าจะรุ่นอิงดาวเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เขาต้องห้าสิเพราะว่าเข้าไปก่อน
อ๋อใช่ใช่ก็ยังบอกต้องห้าเนาะ
อันนี้อันนี้ต้องอันนี้รุ่นสี่ขวบค่ะอิงดาวก็สี่ขวบ
ค่ะ
ครับ
อ่ะดูดให้หมดแล้วไหนดูดให้คุณครูหวังดูหน่อยแล้ว
อิ่มแล้วมั้งว่ากินน้ำด้วย
อ๋อหนูปวดฉี่ไปหาคุณครูเยาเลยนะคะหนูอิ่มแล้วเหรอคะ โอเคค่ะหาคุณครูเยาเลยนะคะ
นั่งตรงนี้ ถ้าไม่นั่งตรงนี้เดี๋ยวจะไม่ได้ ไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะ ไปฉี่ค่ะ วางระวังนะ
อันนี้เนี่ยมาปีนี้รู้เรื่องเยอะค่ะ ปีนี้รู้เรื่องเยอะมากไม่เหมือนปีที่แล้ว
นี่เราเข้าที่นี่ที่สาม
การพูดใช่ค่ะ
เข้าปีที่สาม
ใช่ค่ะ เขามาตอนแรกเขายังไม่อะไรเลยเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ
ไม่อะไรเลยไม่อะไรเลย
แต่เขาเก่งนะครับเดือนเดียวเขาก็ปรับตัวได้กอย่า
ตัวแบบว่าปรับเพื่อนปรับ
ใช่ใช่ แล้วก็เก่งก็พยายามแบบจะบอกคุณครูว่า อ๋ออิ่มแล้วใช่ไหมคะโอเควาง
กินน้ำด้วยเมื่อกี้
โอ้คุณลุงหอมตะโปะเลย
อ๋อ
ตะโปะกะ